สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยเลยนะคะ ลูกค้าในช่องแหม่มยูสคานะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้ค่ะ Toyota Altis ค่ะ ลูกค้า 1.8V ค่ะ ปี 2016 นะคะแหม่มบอกเลยนะคะไมล์ของเขาอยู่แค่ 90,000 เท่านั้นนะคะ เป็นรถนะคะจะบอกว่าอะไรเป็นรถนะคะที่เข้ามานะคะ สีขาวนะคะ ลูกค้ามีแค่คันเดียวแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีใครจองนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาดูรายละเอียดค่ะลูกค้าทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็น body นะคะ สีขาวนะคะ นี่เลยมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมของเขานะคะ ลูกค้าและมีสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ และยังไม่พอรถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ยังได้ไฟตัดหมอกมาให้เราด้วยนะคะ รถเป็น body สีขาวนะคะ ในส่วนของไฟก็จะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ รถคันนี้นะ ในส่วนของยางนะแหม่มให้ดูเลย ยางก็จะได้ยางเป็นปีใหม่ค่ะ และแม็กแท้จากโรงงานด้วยนะคะ รถเรานะคะแหม่มบอกเลยไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ลูกค้าจมน้ำในส่วนของไฟนะคะ ไฟก็จะมาพร้อมกับกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า ขอให้คุณมีรายได้นะคะ แค่ 10,000 นะคะ 9,000 บาทนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ LED ค่ะลูกค้า และไฟทับทิมนะคะ และยังไม่พอค่ะลูกค้าและยังได้ไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 มาให้เราด้วยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดค่ะลูกค้าภายในรถกันค่ะ ภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบ central lock นะคะ เป็นคอนโซลสีดำเลยนะคะ ในส่วนของนะคะนี่เลยพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆค่ะไมล์ของเขาอยู่ที่แค่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ รถคันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะเลยเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วให้เราด้วย 2 ใบนะคะ ลูกค้าและเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ลูกค้ามีจอมาให้พร้อมนะคะ คอนโซลข้างในของเขาก็จะเป็นสีดำค่ะแอร์แบ็กคู่หน้าปลอดภัยหายห่วงนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะสำหรับผู้โดยสารกันบ้างค่ะ สำหรับผู้โดยสารก็จะเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบ central lock นะคะ ลูกค้า เบาะของเขานะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำค่ะดูแลได้ง่ายเลยนะคะ ลูกค้าภายในของเขาค่อนข้างที่จะกว้างขวางอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ได้ผ้ายางผ้ารองด้วยนะคะ ลูกค้ารถสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างค่ะ สำหรับภายในรถนะคะ รถคันนี้นะคะ ภายในของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนะคะน็อตของเขาทุกตัวก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ยังไม่มีการไขเลยนะคะแหม่มบอกเลยรถสวยมากๆ ใครได้ไปคุ้มมากๆค่ะไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ในส่วนของอุปกรณ์ค่ะลูกค้านี่เลยก็ได้เป็นยางอะไหล่ค่ะ ถุงเครื่องมือแม่แรงมีให้พร้อมนะคะ ลูกค้าและซีลทางมะพร้าวก็ยังอยู่ให้ครบเลยนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของนะคะ ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะ ลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้ารถยนต์คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ของเขาแห้งสนิทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันทั้งสองข้างก็ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถเรานะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ รถเราขัดทุกคันนะคะ เครื่องยนต์นะคะก็จะเป็น Duo VVTi นะคะ ลูกค้าและมีนี่เลยนะคะน็อตของเขานะคะ ทุกตัวก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์มอก.ก็ยังอยู่ครบค่ะลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์แหม่มโดยตรงเลย เบอร์แหม่มนะคะ 080 ค่ะ 403 ค่ะ 0163 นะคะ ลูกค้าหรือจะมาพบกับแหม่มได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย 68 นะคะสำหรับ Toyota Altis ค่ะ 1.8V ปี 2016 ราคาอยู่ที่ 555,000 บาทค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยเลขไมล์อยู่ที่ 90,000 นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ